สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิจิตาอุดมทรัพย์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจงโลง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน นักเรียนณปัจจุบัน 144 คนค่ะ ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 5 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำด้านวิชาการ ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานเครือข่ายการจัดการศึกษาบัวเชษ2วังสะเภาได้มีการวางแผนพัฒนาระบบการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา การจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้แบบบูรณาการ น้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา มีการสนับสนุนส่งเสริมการนำนวัตกรรม Best Practice เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ครูผู้สอนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพ ระดับเครือข่ายการจัดการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน สะอาดร่มรื่น มีการพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดสารสนเทศของผู้เรียนและปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการกิจการนักเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีนวัตกรรม BGL บ้านหนองจงโลง ในการบริหารสถานศึกษาที่ยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกับนักเรียน ครูและคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชน เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการใช้บริการสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน มีงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน สถานศึกษาและเสริมสร้างวัฒนธรรมที่ยั่งยืน ด้านที่ 5 ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการตามโครงการต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ในปีงบประมาณ 2567 ในทุกโครงการทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องค่ะ ผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายนะคะ ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ TFE Teams for Education สู่การวิจัยในชั้นเรียนของครู เพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านหนองจงโลง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ภายใต้การใช้วงจรการพัฒนาคุณภาพ PDCA ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เชิงปริมาณ ประการแรก นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจงโลง ได้เรียนรู้จากกระบวนการการเรียนรู้ตามแนวคิด Active Learning จากครูผู้สอนในโครงการ TFE ประการที่ 2 ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Active Learning ประการที่ 3 ครูทุกคนมีการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เชิงคุณภาพ ประการแรก โรงเรียนบ้านหนองจงโลง มีรูปแบบโครงการ TFE โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Active Learning ประการที่ 2 คณะครูทุกคน มีความรู้ความเข้าใจและมีการพัฒนาปรับปรุงการวิจัยในชั้นเรียนตามแนวคิด Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียน ประการสุดท้าย ครูทุกคนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นระบบทุกปีการศึกษาค่ะ สรุปผลงานเด่นที่เกิดกับผู้เรียน ครู ตนเอง สถานศึกษา ในช่วงเวลา 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 1. ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน การจัดงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ของเครือข่ายบัวเชษ2 นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจงโลง ได้รับรางวัลชนะเลิศและเป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขตจำนวน 12 รายการ เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับเครือข่าย ที่นักเรียนได้เป็นตัวแทน 12 รายการ มีคุณครูผู้ฝึกสอนจำนวนทั้งสิ้น 11 คน มีคุณครูที่ได้รับรางวัลวิจัยและงาน Best Practice ต่างๆ เพิ่มเติมอีกดังนี้ นางสาวเบญจพรตะคอนรำ ส่งผลงานกิจกรรม Best Practice ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม โรงเรียนสุจริต นางสาวพรทิพย์บุญครัน นางสาวศิริลักษณ์ภูคำพา ได้ส่งผลงานด้านการจัดการศึกษาการพัฒนาเด็กปฐมวัย ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ชนะเลิศ ชั้นอนุบาล 2 นางกวิศราพงษ์ชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวอัจฉริยาหลวงประชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวนงลักษณ์ศิลางัด และนางสาวนงลักษณ์ศิลางัด ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับตนเอง ดิฉันได้เข้ารับการประชุมเชิงปฏิบัติการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ในหลายกิจกรรมทำให้ได้เกิดความรู้ได้รับประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการที่ดีขึ้น ในปีงบประมาณ 2567 นี้ ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองจงโลง เป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร รักษามาตรฐานปีที่ 2 โรงเรียนได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้รับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนได้บันทึกข้อตกลง MOU สถานศึกษาสีขาว เพื่อรับรางวัลมาตรฐานระดับเพชรปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านกันเตรียงเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2567 และดิฉันหวังว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองโจงโลง จะได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ